สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขว้างงูไม่พ้นคอ ประยุทธ์แก้ตัวยังไงก็ฟังไม่ขึ้น ปมเหมืองอัครา เป็นประเด็นมาตลอดตั้งแต่ยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.กรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ออกคำสั่งหัวหน้าคสช.เมื่อปี ห้าเก้า ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ สั่งระงับกิจการเหมืองทองอัครา จนบริษัทคิงส์เกตยื่นฟ้องร้องรัฐบาลไทยปัจจุบันคดีเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ผลวินิจฉัยคาดว่าจะออกมาราวต้นปีหน้า ที่เป็นประเด็นสังคมวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ เนื่องจากรัฐบาลตั้งงบปี หกสี่ ไว้เป็นค่าใช้จ่ายต่อสู้คดีกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอ พบว่าปี หกสอง รัฐบาลใช้งบ หกสิบ ล้านและปี หกสาม อีก สองร้อยสิบแปด ล้าน ในกรณีเดียวกันทั้ง สาม ปี รวม สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท สังคมตั้งคำถาม ในเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งเคยหลุดปากในครม.ว่าผมรับผิดชอบเอง ที่ตลกคือ นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์ถึงเรื่องนี้ เจ้าตัวกลับเฉยๆว่าเป็นคนละเรื่องคนละประเด็น พยายามขว้างงูให้พ้นคอ อ้างว่ากรณีเหมืองทองอัครา เป็นปัญหาที่รัฐบาลในอดีตไม่ยอมแก้ไข รัฐบาลชุดนี้จึงต้องเข้ามาแก้ และที่ว่าตนเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนั้น เป็นเรื่องในสมัยคสช.ตอนนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง โต้กลับทีเดียว ประชาชนงงทั้งประเทศ พลเอกประยุทธ์ไม่ขยายความว่าคนละเรื่องคนละประเด็นกันยังไง และที่ว่าเป็นปัญหาที่รัฐบาลก่อนไม่แก้ ก็เพราะเขาเป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้ง คิดทำอะไรต้องรอบคอบรอบด้าน ไม่ให้ผิดข้อตกลงการค้าสากล ที่สำคัญต้องไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน รัฐบาลจากการเลือกตั้งจริงๆ ไม่ใช่แค่พิธีกรรม เขาไม่ใช้อำนาจแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะจะกลายเป็นการสร้างปัญหาให้ประเทศและประชาชนมากกว่าแก้ปัญหา ส่วนประเด็นเจ้าหน้าที่รัฐ เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์พยายามบอกว่าสมัยคสช.ตนเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่ตอนนี้เป็นแล้ว เพราะมาจากการเลือกตั้งฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่ง อย่าลืมว่าคำสั่งปิดเหมืองเกิดในสมัยคสช.เป็นรัฐบาล พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.ไม่ได้เพิ่งมาสั่งปิดในรัฐบาลชุดนี้ ดังนั้นข้อแก้ตัวของพลเอกประยุทธ์เพื่อพาตัวเองพ้นจากความรับผิดชอบ ในกรณีสั่งปิดเหมืองอัครา จึงฟังไม่ขึ้นด้วยประการทั้งปวง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ